ครับมาเจอกันอีกแล้วกับอีสานไกลถิ่นมื้อนี้ เอา
ไปเดินก่อน
มาพี่ครับมาพี่
ครับมาดูแลวเออะไรอ่ะ ดูราคาสินค้านะครับวันนี้
ห่อละ10
ราคา
อันนี้จะเผ็ด
วันนั้นพี่เอาไปอันนี้อ่ะเหรอ เออพี่เอาไปผิดจริงๆเนี่ยพี่เอาแบบนี้สามถุง
บ้านเฮา บ้านเฮาครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยบักพริก
9 บาท 99 สตางค์10 บาทเป็นบ้านเฮาก็มาวังเอากลมๆ80เนาะ
โอ
ห่อละ80
้
เอาง่ายๆนะครับดูนี่ เขาก็จะมีราคาติด
จักบาทครับนี่จักบาทนี่ถือเงินไทยจักบาทครับนี่
เหมือนกันอ่ะเหมือนพริกเลยราคาเดียวกันเลย
80 กว่าบาท
โอ้
80 กว่าบาทนี่แหละครับ
ดูพริกแกง พริกแกง12 นะครับ
ไหนไหนพี่แกงเหรอครับ
พริกแกง
ตีเป็นเงินไทย
ก็เงินไทยก็ประมาณก็
ประมาณ 100นี่นะ
เกือบร้อยอ่ะเออตีว่าเกือบร้อย
ร้อย ร้อยนิดร้อยนิดนิด
กลมๆ
มันบอกว่าอะไรดอกราคาแต่ว่ามันเป็น
ขนมเส้นครับผม6 บาท 7 บาท
เดี๋ยวเงินขึ้นเงินลงอะ โอ้ขนมจีนยังไงจีนแท้ป่ะเนี่ยหรือจีนปลอมว่าจีนแท้อยู่ภาษาจีนเจิงเจิงเลย
แม่น
เอาคือมีภาษาไทยพร้อมเลย
มันมาจากไทยไหม
นี่หลักๆเลยเอาง่ายๆสามแม่ครัวเรา
เออ
2 4 6 8 10 10ป๋องนะครับเนี่ย
โอ้ก็มาฮอด
49ตีว่า50
มาฮอดอิสราเอลอยู่นี่แหละเนาะอันสามแม่ครัวนี่ก็เลย
สามแม่ครัว
50นี่เป็น400 กว่าบาท
นั่นเห็นไหม
เออ 400 กว่าบาท
ตีเป็นเงินไทย 400 กว่าบาท
10กระป๋องนะครับ2 4 6 8 10
เอาตามไปครับไปเบิ่งมาโซนไปมาม่านะครับ โซนมาม่านะครับ อีหอยังก็ เลือกได้นะครับ บ่จัดจักลังบ่มาม่า เส้นก๋วยเตี๋ยวเบิดแล้วนะเส้นก๋วยเตี๋ยวนะโอ้มาม่าขายดีเมื่อวันบักลายเลย เพลงก็มีฟังพร้อมบ่เนี่ยโอ้ โอ้เสียมันจัดเป็นลังเลยตัวนี้ โอ้
นี่ครับ
ห่อจากห่อสองห่อแล้วลังหนึ่งถึงกี่บาทครับ
ลังละ 40
เดี๋ยวเบิ่งราคาเนี่ย
39 99 สตางค์ 40ตีเป็น
โอ้ มัน300กว่าบาท
300 กว่าบาท300 350 กว่า350ประมาณนี้
ถ้าเป็นบ้านเขาก็ลังหนึ่งบ่ฮอด100กว่าบาท
แม่น
เอาไปโซนเครื่องปรุงด้วยครับบัดนี้
นี่น้ำปลา ปลาขวดละเท่าไหร่ มีราคา
โอ้แต่ว่าเราบ่กล้าซื้อนะครับนี่โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อิมพีเรียน
ขวดละ
64 บาท 99หรือ65
อันเราขาวบ้านเฮานี่ยังค่าครับนี่
เหล้าขาวคนน้อย 35
ขวดละนี่ฮะ600กว่าบาทครับ
คนละ600กว่าบาท ที่เป็นเงินไทย
บ้านเฮานี่ร้อยเดียวครับ 110 บาท
เฮ้ยโมเมนต์ขวดละ 500กว่าบาท
500กว่าบาทเลยเดี๋ยววันนี้หาเลยก็
เออมันตีเป็นเงินไทย 500กว่าบาท
หาเลยก็ 50 50ละร้อยเนาะมันตีไว้ก็เกือบ600นะไป
เอาคร่าวๆไง
นี่2,500ขวดหงทองนี่2,500
แต่ง่ายๆเขามีโปรเหมือนกันนะ
พอกัน
เนี่ยเห็นไหมเขามีมา
ซื้อสองขวด 110 110ไปตีเป็นเงินไทยกัน900เกือบ900สองขวดครับ
สองขวดสองขวด
ขวด นี่ครบนี่เนี่ย ไอ้ไหม
ไอ้ไม้ นี่ไม้
ไอ้ไหม บอกมา
โอ้ไม่ก็มาฮอดพี่เนาะไม่เนาะ
ไม้ก็มาฮอด17 17ตีว่า18 18เชคเกลเชคเกล
เฮ้ยมาดู
ครับ
มา
โซนป่าครับโซนป่าเขาเป็นเลดเป็นเลดเลย
เดี๋ยวดูราคา
สอบละพันครับสอบละพันกว่าครับ
สอบพันกว่าบาท
ตีเป็นเงินไทยก็สอบละพันกว่า
โอ้ซ้ำนี่เนาะสอบละพันกว่าบาทโอ้ยเป็นบ้านเขานี่
พันนิดๆนี่นะครับ
ซื้อได้เป็นตัน
อันนี้ก็พวก
นี่ครับผู้ใหญ่ตุ้มเราวันเมื่อวานก็มาครับมื้อนี้
ตีว่าเดือนหนึ่ง จัด แล้ว
มาจัดเราอย่างเดียวครับมื้อนี้เพิ่นมา
เดี๋ยวเอาแนวแก้หอยต้มมาครับ
ชีวิตนี้เพิ่นขาดบ่ได้เพิ่นต้องเฟกเด้อครับ
แล้วแต่อะไรก็ได้
ไม่ชอบ ชอบไหม
กินเมื่อวานกินอยู่ไง
อันนี้เหรอ
โอ้เสียมันจัดให้เลยครับเนี่ยแก่เบ้อ
ยูทูบเบอร์
เสียมันจัดให้ลูกน้องแล้วพุ่น
ดูน้ำมันดูน้ำมัน ยายเห็น
มันก็ประมาณ
นี่กุ๊กกุ๊ก
400 400
กุ๊กกุ๊ก
400
นี่เห็นไหมกุ๊กราคา50ก็เท่าไหร่
ถึงประมาณ 49 400ละ400
5 ลิตรนะ5 ลิตร ต้องดูประมาณลิตรด้วย เมื่อวานจัดไปแล้ว5 ลิตร
ไปหาอยู่ เสียมันดูเสียมันจัดเราให้กินนะ เห็นไหมครับบรรยากาศ ร้านไทยในอิสราเอลครับ ของมืออื่นประหยัดคือกันครับแต่กับแพงแน่ครับ
จ่ายเงินค่าเลขหรือยัง
เขาจะไปเก็บเมื่อไหร่กันไม่รู้
เดี๋ยว นั่นแหละไอ้ เดี๋ยวฝากไว้กับไอ้
อะไรไปหน่อยได้ยังไม่อะไรไปหน่อยครบแล้วบ่อะไรไปหน่อย
ผมโทรไปบอกแกแล้ว
อ๋อโอเคครับ ตอนแรกว่าจะนู่นแหละ <laughs> สิ้นเดือนหน้าก็เลยว่าพอดีมีเงินก็เดี๋ยวจะให้เขาไว้ครับ
เพราะว่าผมบอกแกแล้วล่ะ
อ๋อโอเคครับ
ใครจะซื้อยังไงก็
ขนมปี๊บครับนี่พี่น้อง
บอกแกก็ได้แล้วก็ให้แกเขียนใส่กระดาษให้แกเลย
อ๋อโอเคครับ
29 99 9 30
ไอ้รถผม
ตีเป็นเงินไทย200 กว่าบาท
ล็อกอยู่ ตอนนี้
จัดไปแล้ว3ปุกแล้วเมื่อวาน
ล็อกไปแล้ว ผมไปภาคเหนือกลับมา โอ้ยเราริมหาด
กิโลน่ะไปน่ะ
ไป250กว่าโล
กลับมาจะถึงบ้านแล้ว
มาถานอยู่เนี่ย
โอ้ยังดีเลยนะแล้ว ไอ้รถอะไรใครไปนั่นใคร
ผมลงกันอยู่ทานก็ได้ครับกินยังกินเล่น
จ้างด้วยอีก
โอ้ โหเลยเหรอ
ที่
ปวดหัวเลยผมเนี่ย
แต่ก็โชคดีเนาะมาใกล้บ้านเราแล้ว
ยังใกล้บ้านแล้ว
เออใกล้บ้าน
ถ้าอยู่นู่นอ่ะ
หนักกว่าโอ้หนักเลยแล้ว
9ตีเป็นเงินไทยก็200กว่าบาท
200ปุกหนึ่ง
200 260นี่แหละครับ
โอเคนะเดี๋ยวผมบ่ายกันนั่นแหละครับ
อะไรไปคือกินสปายเนาะมื้อนี้เนาะ
ถูกสุดคือ นี่ครับ
นี่ครับ
อะไร
เกลือ
โปรตีนเกลือ
<laughs> โปรตีนเกลือ
มาผมเอาเลย
ของพี่แม่นเอาตัวอะไรเลย
เออ3 บาท3 บาท
นี่อินทผลัมนี่ของประเทศนี้นี่
เอียง
อินทผลัม
อินพลัม
นั่น
แซ่บวะ
หวานแต่เซยซื้อกินตลอด เอาไหมคน
อะไรอีกนะเขาอยากรู้ว่าพวกมาม่าบอกแล้วใช่ไหม
บอกแล้ว เอาละยาวละ
เอาปิดคลิปใช่ไหม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าไอ้มารีวิวมันกันยะมาค่ำแหละครับ2 ทุ่มแหละครับประเทศเขาประมาณจะทุ่มมือกัน
บอกไป4 ชั่วโมง
2 ทุ่ม
5 ทุ่ม
บ้านเขาก็6 ทุ่ม
2 3 4 5 เที่ยงคืน
6 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน6 ทุ่มครับประมาณนี้เอาคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวซื้อของครับมันหลายแล้วครับ เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ